เอาละฮะเราจะมาติดตามมาต่อกับเรื่องของคุณหม่อม สองหนึ่งศูนย์สาม จำจนตาย สวัสดีครับหม่อม
สวัสดีครับพี่ป๋อง
คราวนี้บอกว่าที่เรื่องนี้ครับหม่อมครับ สองหนึ่งศูนย์สาม จำจนตาย ประสบการณ์เกิดขึ้นที่โรงแรมหนึ่ง
ครับผม
ชื่อโรงแรมไม่ต้องพูดถึง แต่ว่าเป็นโรงแรมหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาโคราช
ครับผม
ผ่านมา ห้าหกปีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้เหตุการณ์ที่ว่านี้หม่อม
ครับผม
เราเจอคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย
มีลูกแล้วก็ภรรยาอยู่ร่วมในเหตุการณ์แต่ที่ผมเจอเจอคนเดียวครับผม
หืม ครับ อ๋อมีลูกแล้วก็มีภรรยาอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย
ใช่ครับ
แต่คนที่เจอคือหม่อม
คือตัวผมเองแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะปลุกลูกหรือภรรยาเพราะว่ากลัวเขาจะกลัวอยากให้เขาพักผ่อน
เหรอ อืมครับ เอออ่าฮะ ย้อนไปเมื่อห้าหกปีฮะ
ก็เลย ครับผม
ครับ
คือเหตุการณ์เนี่ยก่อนจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
พี่ป๋องคือผมเนี่ยไปกรุงเทพ
อืม
เพื่อที่จะไปเยี่ยมคุณแม่แล้วก็เยี่ยมบ้านอะไรไปพักผ่อนนะครับมันเป็นวันหยุดยาวช่วงหนึ่ง
ครับ อืมอืม ครับ
คราวนี้เนี่ยในในวันที่เราจะกลับเราจะเดินทางกลับ
อืม
เอ่อวันนั้นเนี่ยเราก็ติดธุระหรือว่าทำภารกิจอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
ในช่วงที่ผมเดินทางกลับน่าจะช่วงประมาณห้าโมงเย็น
อืม
เดินทางจากกรุงเทพออกมา
ครับ
พอมาถึงโคราช
อืม
เราก็ตัดสินใจคุยกับแฟนว่า
ครับ
เอ๊ะ เรายังมีวันหยุดที่เหลืออยู่
อืม
คืนนี้เราพักอยู่ที่โคราชสักคืนไหม
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้จะได้พาลูกเที่ยวสวนสัตว์ที่นั่นด้วยอะไรทำนองนี้ฮะ
อืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจพักกันที่โคราชแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องพักอะไรตรงไหน
อืม อืม
เราก็เลยนั่งทานข้าวกันแล้วก็ถามคนในละแวกนั้นว่ามีโรงแรมไหนใกล้ๆที่ไม่ต้องเดินทางไปถึงสวนสัตว์ในระยะยาว
อืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจพักที่โรงแรมหนึ่งเจอโรงแรมหนึ่ง
อืมอืม
ซึ่งโรงแรมเนี่ยมันจะเป็น โรงแรมที่มีห้องพักอยู่
ครับ
สามฟากฝั่ง
อืม
แล้วรถเนี่ยมันเยอะมาก
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปถามพนักงานต้อนรับในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงประมาณ
อืม
สามถึงสี่ทุ่ม
ครับ
ซึ่งมันดึกแล้วเราคงไปหาโรงแรมอื่นไม่ได้ละ
อืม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 
ผมก็ไปถามพนักงานว่าเออพอมีห้องพักให้ผมไหม
ครับ
แต่ว่ามันก็มีปฏิกิริยาแปลกๆนะครับพี่ป๋อง
อืม
คือพนักงานเขาก็ เหมือนวิ่งไปถามกันแล้วก็ เลิกลักเลิกลักนิดนึงครับคืออาการเรามอง
อืม ครับ
มองออก
อืม
ตอนนั้นลูกกับภรรยาแล้วก็รอรออยู่ในรถ
ครับ
ซึ่งตัวผมเป็นคนลงไปถามคนเดียว
อืม อืม
เขาก็เลยตัดสินใจบอกว่ามีอยู่ห้องนึงครับพี่
ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอพักเลยแต่เป็นเตียงคู่นะพี่น้องก็บอกอย่างนั้น
อืม ครับ
โอเคโอเคไม่มีปัญหา
อืม
ผมก็เลยไปจอดรถแล้วก็นำสิ่งของเข้าเดินตามน้องเข้าไปซึ่งห้องเนี่ยมันเป็นห้องที่อยู่ชั้นล่าง
อืมชั้นอ๋อชั้นล่างเลยเหรอ
ชั้นล่างติดกับบันไดทางขึ้น
อา
ของเพราะโรงแรมนี้มันจะมีสองชั้น
ครับ
ในฟากฝั่งฟากฝั่งด้านขวานะครับเข้าไปนะเพราะบางที
อืม
มีทั้งตรงกลางฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
ครับ อืม
ผมนึกเอะใจเอ๊ะทำไมรถก็เยอะ
อืม
ก่อนเข้ามาผมก็เห็นรถวิ่งออกไปสองคัน
ครับ อืม
แต่ทำไมมีห้องว่างห้องนี้ถึงไม่มีคนพัก
ครับ เออ
หรือถ้าคนที่วิ่งออกไปเขาเช็คเอาท์แล้วทำไมไม่ให้ผมพักห้องอื่น
อืม
ก็แต่ก็ไม่คิดอะไรอะครับตอนนั้นมันเป็นห้องที่อยู่ติดทางขึ้นบันได
ครับ อืม
หมายเลขห้องสองหนึ่งศูนย์สาม
อืม สองหนึ่งศูนย์สาม ตอนแรกพี่แว็บนึกว่าอยู่
ครับผม
อยู่ชั้น สอง ไม่ใช่ อยู่ชั้นล่าง
มันอยู่ชั้นล่างเลยครับ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นที่ที่คนน่าจะมุ่งพักที่สุดเพราะคนไม่อยากจะถือสัมภาระขึ้นชั้นบน
อืม อือ ๆ ๆ
แต่ผลปรากฏว่า
ครับ
เราได้ห้องนี้อาจจะเป็นความโชคดี
เออ
โอเคเราก็ขนสัมภาระ
ครับ
อ่าเอากุญแจเข้าไป
อืม
ซึ่งห้องเนี่ยพอเปิดเข้าไปปุ๊บ
ครับ
ห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือทันที
อือฮึ
แล้วด้านขวาเนี่ยจะเป็นทีวีโต๊ะเครื่องแป้ง
ครับ อา
อะไรที่เขาตั้งอยู่นะฮะ
อืม
ซึ่งเตียงเนี่ยมันจะเป็นเตียงคู่เตียงเตียงที่ผมนอนกับลูกชายจะติดอยู่กับฝาผนังห้องน้ำเลย
ครับ อืม
อีกเตียงหนึ่งที่ภรรยานอนเนี่ยก็จะอยู่ติดกับอีกฝั่งปูนภาคฝั่งหนึ่งเลยอีกกำแพงภาคฝั่งเลย
ครับ อืม อืม
ก็จะเหลือช่องกลาง
ครับ
ค่ำคืนวันนั้นเราก็อาบน้ำจัดของเรียบร้อยโอเคพักผ่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นแต่เช้า
อืม ครับ อืม
ผมก็นอนกับลูกชายลูกชายก็อายุประมาณเจ็ดขวบ
ครับ อืม
นอนอยู่ฝั่งติดกับฝาผนังห้องน้ำนั่นแหละครับ
ครับ
แฟนก็นอนอยู่อีกเตียงหนึ่ง
อืม
แล้วผมเนี่ยจะเป็นคนที่นอนดึก
อืม
ก่อนจะนอนก็จะต้องอดูโทรศัพท์
อืม ๆ
เช็คนู่นนี่ดูนั่นนี่ไฟเราก็ปิดหมดผ้าม่านก็เป็นผ้าม่านทึบเราปิดหมด
ครับ อืม ครับ
ก็คือในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยกลัวเดี๋ยวเวลาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวใครลุกมาเข้าจะมองไม่เห็นเราก็เลยตัดสินใจเปิดไฟห้องน้ำแล้วแง้มประตูห้องน้ำเอาไว้
อืม ๆ อืม ครับ
มันก็จะมีแสงลอดออกมาให้เรามองมองอะไรเห็นในเวลาที่เดิน
อืม อืม
ช่วงเวลาประมาณตีสอง
ครับ
ผมเริ่มง่วงนอน
เออ
ผมก็เลยตัดสินใจวางโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวจะนอน
อืม
แต่ในขณะที่เราหลับตาเนี่ยพี่ป๋องนึกออกไหมครับว่าแสงไฟที่มันลอดออกมาจากห้องน้ำเนี่ย
ครับ อืม
ถึงเราจะหลับตามันก็จะมีแสงให้เราเห็น
ใช่
ถ้ามีอะไรเดินผ่านมันก็จะเป็นแวบๆแวบ
ใช่
ๆช่วงแรกผมก็ไม่คิดอะไรคิดว่าเป็นแสงไฟรถจากด้านนอกมันวิ่งผ่านไปผ่านมา
อืม อืม ๆ ๆ ครับ
ผมตัดสินใจนอนหันตะแคงไปด้านลูกคือหันหันหันหน้าเข้าเข้ากำแพงห้องน้ำ
อืม ครับ
ก็เหมือนนอนกอดลูกแหละ
อืม ๆ
สักพักหนึ่งมันแวบมันแวบเร็วมากเลยด้วยธรรมชาติของเราที่เราเห็นอะไรที่แวบผ่าน
อืม อืม
ผ่านผ่านในขณะที่เราหลับตาหรือมีแสงแวบเราหันไปเลย
ครับ อืม
พอเราหันไปมันมันมีเงาดำเงาหนึ่งพี่ป๋องเหตุการณ์เริ่มแรกเลยเนี่ย
ครับ เออ
มันวิ่งมาจากฝั่งซ้ายเข้าสู่ห้องน้ำรวดเร็วมากแต่รู้ว่าเป็นเงาดำของคน
ฟึบ อืม ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเอาแล้วผมนึกในใจ
เออ เออ
ผมคงจะ โดนแล้วมั้ง
ครับ
ผมก็ตัดสินใจสวดมือภาวนาขอเจ้าที่เจ้าทางนะ
อืม อืม ครับ
ผมมาพักไม่ได้คิดร้ายใดๆ
อืม
ขอผมพักหนึ่งคืนพรุ่งนี้ผมก็ไป
ครับ
ผมก็นอนหันหลังไปทางลูกชายเหมือนเดิมก็คือหันหลังออก
เออ เออ เออ
ด้านด้านช่องว่างระหว่างเตียงของผมกับแฟน
อืม
ช่วงประมาณ ตีสามพี่ป๋อง
อืม
ในขณะที่ผมนอนกึ่งหลับกึ่งตื่น
ครับ
มันมีรอยยวบ
อุ๊ย อืม
เหมือนคนเดินเขย่งเท้า
อุ๊ย
จากปลายเท้าผม
เออ
ก้าวขึ้นมาสู่ขา
เออ
ก้าวขึ้นมาสู่บั้นเอว
โอ้
แล้วมาหยุดอยู่ที่บริเวณ ท้ายทอยผมขนหัวผมลุกวาบเลยตอนนั้น
อุ๊ย โอ้ ครับ อืม <tsk>
ผมรู้เลยว่ามีเหมือนมันเหมือนมีคนเดินกำลังเดินขึ้นมา
อืม เออเออ
ผมก็เลยเป็นไงเป็นกันคือผม ผมว่าถ้าผมไม่หัน
อืม
ผมอาจจะโดนอะไรสักอย่าง
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจนอนหงาย
เออ
คือนอนหงายลืมตาเลยพี่
ครับ
ลืมตา
อืม
ความมืดก็ยังอยู่แสงไฟจากห้องน้ำก็ยังอยู่
อืมอืม
มันไม่มีอะไร
ครับ
แต่ในขณะที่ผมกำลังตะแคงซ้ายพี่เชื่อไหมว่า
อืม
ผมหลับตาเพื่อที่จะแคงขาตะแคงซ้ายเพื่อที่ว่าไม่เหลือพื้นที่ให้เขาเดินที่หลังผมอีกอะ
อืม อืม
ผมเหลือบตาไปเห็นเท้าคู่หนึ่ง
อืม
มันอยู่ใน ระหว่างตาผมนั่นหมายถึงไม่ได้อยู่ที่พื้น
อืม อืม
เพราะมันเป็นเตียงถูกไหมครับ
ถูก
มันเป็นเท้าที่มีสีดำ
อืม
เท้าคนแต่
ครับ
ดำแล้วแบบเล็บเขียวๆคือน่าน่าเกลียดอะ
เออ เออ
แต่ผมพยายามขยับขยับไม่ได้แล้วครับตอนนั้น
ครับ
ได้แต่ใช้สายตาเหลือบมอง
เออ
ที่ใช่ไหมสายตาที่ผมค่อยๆเหลือบมองขึ้นไปผมจำได้ติดตาหรือว่าเป็นชุดลายดอกขาวสีแดงเป็นดอกแดงชุดนอนสีขาวดอกแดงเป็นชุดนอนของคน
ครับ อืม เออ เออ ๆ ๆ เออ ครับ
แต่บริเวณที่ท่อนหน้าอกเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดสาดซัดคือไม่ใช่เลือดไม่ไม่ใช่เลือดที่มันย้อยมันเลอะเต็มนะแต่มันเป็นเหมือนเลือดสาดสาดจุดๆๆๆเต็มไปหมด
เออ อือ เออ อา ครับ
แล้วในจังหวะที่ผมเหลือบสายตาขึ้นมองเพราะผมกระดิกไม่ได้
อืม
ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ผมยาวยืนปก ลอยลอยอยู่นะครับแล้วมองก้มลงมามองที่ผมแล้วมันผมมันปกอะ
โอ้โฮ โอ้ ครับ
สายตาเครียดแค้นแล้วทำปากเหมือนแบบจิกอะ
เออ
ตาโตแบบ สายตาจิกลงมาที่ผมอะ
ครับ เออ
แล้วทำปากแบบเหมือนโมโหคนโมโหทำปากจิกอะ
เออ
ในช่วงเวลานั้นโอเคเราอาจจะพูดอะไรกันไม่ได้แต่สิ่งที่ผมได้ยินมาจากในช่วงที่ผมภวังค์อยู่นะ
ครับ เออ
ผมได้ยินคำว่า มึงออกไป
อุ๊ย
ที่ของกู
อืม โอ้
มึงออกไปที่ของกูสองครั้งที่
อือ ๆ ๆ
สองครั้งผมที่ผมเหลือบตามองเนี่ย
ครับ
ผมตัดสินใจที่จะสู้อะคือมันมันดิ้นไม่ได้ถ้าให้ให้ผมมองอยู่งั้นผมคงช็อกตาย
เออ เออ
ผมดิ้นดิ้นดิ้นจนสุดฤทธิ์ผมหลุด
ครับ
ก็เหมือนกับคนโดนผีอำ
อืม
แล้วผมก็ลุกขึ้นมาหลังพิงเตียงเหงื่อผมแตกพลั่ก
ครับ เออ
จะปลุกภรรยาจะปลุกลูกก็ไม่กล้า
เออ ๆ เออ ครับ
ผมกลัวมากเพราะว่าเหตุการณ์นั้นถ้าเกิดว่าถ้าผมปลุกภรรยากับลูกคือเรื่องมันตื่นตูมแน่นอน
อืม ครับ
เราต้องออกกันคืนนั้นและเราจะไปนอนที่ไหนเพราะผมยังไม่ได้นอน
อือๆๆ อืม ครับ
ตัดสินใจว่าเลือกที่จะไม่พูดแล้วก็รอให้เช้าดีกว่าเพราะไม่กี่ชั่วโมงก็เช้า
อืม อืม ครับ
ผมนั่งอิงหลังอยู่อย่างนั้นแล้วก็สวดมนต์ภาวนาตามที่ผมจะทำได้
โอ้โฮ อืม ๆ ๆ
ทั้งนะโมตัสสะทั้ง
ครับ โอ๊ย
พุทธังอารัตนานังผมทำทุกรูปแบบ
เออเออ ๆ ๆ
ช่วงเวลาประมาณเกือบตีห้าที่
ครับ
ผมมีอาการเริ่มง่วง
อืม
กลัวก็กลัว
อืม
จังหวะที่ผมกำลังจะเคลิ้มหลับเนี่ย
ครับ
ผมเห็นเงาผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อืม
ยืนอยู่ตรงบริเวณหน้าห้องน้ำก็คือมุมมุมมันคือแล้วถ้าเราลงจากเตียงเราเลี้ยวขวาไปเจอประตูเจอห้องน้ำ
อา อะฮะ
มันเป็นผู้หญิงคนนั้นน่ะชะโงกหน้าแบบ แอบมองผมหน้าครึ่งเดียวที่
อุ๊ย
สายตาโมโหแบบ เมื่อไหร่มึงจะไปอะไรทำนองเนี้ยเหมือนไล่ผมมายืนชะโงกหน้าดำๆมาพี่มัน
เออ อา ครับ
โอ้ย
โอ้โฮ โอ้โฮ หนัก อืม
ผม ไม่รู้จะทำยังไงก็ตัดสินใจที่ว่าไป
ครับ
ง้างประตูห้องน้ำให้สว่าง
อืม อืม
แล้วเอาสร้อยพระที่ผมมีอยู่ที่เพราะตอนแรกสร้อยพระของผมวางวางใส่กระเป๋าไว้ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง
ครับ เออ เออ
แล้วเอาของขอแล้วผมก็บอกเขาว่าอย่าทำอะไรผมเลยนะผมขออะไรเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว
ครับ อืม อืม
ผมนั่งอยู่ตาค้างถึงเก้าโมงเช้าจนแฟนผมตื่น
ครับ เออ
พอแฟนผมตื่นผมถึงนอนผมยอมที่จะไปสวนสวนสัตว์
เออ ครับ
ในช่วงประมาณบ่ายสองโมง
อืม ๆ
เพราะผมนอนไม่ได้
ครับ
แล้วผมมาเล่าเหตุการณ์นั้นให้กับลูกและภรรยาฟังในช่วงบ่ายสามโมง
เออ อืม
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นที่ผมเล่าให้แฟนฟังเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ผมกลับมาที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
ซึ่งเพื่อนๆของผมเนี่ยเขาจะเป็นเซลล์พวกขายของ
อืม ๆ
เราก็เลยตัดสินใจถามเขาเรื่องโรงแรมแห่งนี้เพราะโรงแรมเนี่ย
อืม
เท่าที่รู้มาและทราบมาที่หลังว่าเป็นโรงแรมที่เซลล์เซลล์ขายของชอบไปพัก
ครับ เออ
เพราะราคาเขาไม่แพง
ครับ
เพื่อนที่เป็นเซลล์ขายของวัสดุก่อสร้างเล่าให้ฟังว่าห้องสองหนึ่งศูนย์สามเขาไม่มีใครพักนานแล้ว
อืม อืม
เพราะมันมีฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อไม่นาน
ครับ เหรอเออๆ
เอ่อมัน
ๆ ๆ
มีผู้หญิงถูกแทงที่คอ
ครับ
เสียชีวิตแล้วก็เอาไปหมกใต้เตียง
อืม
เอาไปหมกไว้ใต้เตียงคือเตียงมันเป็นเตียงไม้ที่มีแผ่นกระดานปิดอะพี่
ครับ อาๆๆๆ
พอมารู้อีกทีมันก็เหมือนผู้ชายหนีไปแล้วแล้วมัน
ครับ อืม
มีความผิดปกติเขามาเจอศพมันก็อืดแล้ว
ครับ อืม
เป็นผู้เป็นผู้หญิงที่โดนฆาตกรรมมีอายุนิดๆซึ่งตรงกับที่เรามองเห็นชัดเจนผมคงจะไปนอนทับที่เขาอะครับพี่ป๋อง
ครับ อืม โอ้โฮ ครับ เอ๊ยโอ้โฮเดี๋ยวก่อนนะผมเจอสองเรื่องเรื่องของไอ้เจ้าบอสหรือเจ้าบี้นะแล้วมาเจอเรื่องของหม่อมอีกด้วยก่อนนะโอ้โฮ
เฮ้ย
ตอนนี้หนักหนักนะฮะตอนนี้นี่ขนยังขนยังไม่ขนยังไม่ยุบเลยฮะยังขนลุกซู่สู้ๆอยู่เลย
ผมเล่าให้พี่ป๋องฟังผมยังสู้ๆเหมือนกันเลยพี่
เฮ้ยอ๋อพอถามพวกเหล่าบรรดาเพื่อนที่เคยมานอนที่นี่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นเคยมี
เคยมีฆาตกรรมใช่ครับ
ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงฆ่าผู้หญิงแล้วก็เอาศพไปไว้ใต้เตียง
ใช่ครับซ่อนเอาไว้แล้วตัวเองก็หนีออกจากห้องไปเลยเป็นมีดปอกผลไม้ที่แทงคอเข้าไปประมาณห้าหกบาดแผล
ครับ อา อะฮะแล้วหลังจากนั้นห้องนี้ถูกปิด ถูกปิด
ห้องนี้ไม่ได้ถูกปิดครับแต่คนที่รู้เขาไม่พัก
อ๋อไม่ได้ถูกปิดด้วย อ๋อคือก็ยังเปิดให้บริการอยู่เพียงแต่ว่าใครมา
ยังเปิดครับพี่
แล้วเจอไม่เจอก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนก็แล้วกัน
ส่วนใหญ่เซลล์จะรู้ครับเขาไม่พักห้องนี้แต่ไอเราเป็นคนจร
ครับ ไม่รู้
เราไม่รู้ครับพี่
โอ๊ย เฮ้ยผมผมถามหน่อยสิคุณหม่อมว่าฟังช่วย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 เราแชร์นิดนึงผมสงสัยหม่อมสงสัยเหมือนพี่ไหมว่าไปกันสามคนมีหม่อมมีภรรยาและมีลูกหม่อมนอนกับลูก
ครับ
ทำไมลูกแล้วเมียถึงไม่ ไม่มีความรู้สึกไม่รับรู้อะไรเลยว่าคืนนั้นเนี่ยสามีโดนอะไรบ้างอะ
โอ้โหสิ่งนี้แหละครับที่ผมอยากจะบอกพี่ป๋อง
ครับ อืม
ไอ้ตรงที่ผมไปนอนเนี่ย
อ่า
คือตำแหน่งของลูกเนี่ยเขาชิดกำแพง
ครับ
ไอ้ตรงที่ผมนอนคือริมนอกของเตียงที่ติดฝาผนังห้องน้ำริมนอกถูกไหมฮะ
อืม ใช่ ใช่ถูก
มันเป็นที่ที่เขาโดนแทงตายตรงนั้นแหละครับคือเขาโดนขย่ำแทงตายอยู่ตรงนั้นเลย
แต่เตียงนั้นอย่าลืมว่าหม่อมก็นอนกับลูกนะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ที่ต้องบอกว่าอยู่ในพื้นที่ตรงที่เขาเสียชีวิตถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ขณะที่ลูกเราเขานอนหลับไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยครับลูกชายไม่รู้เรื่องผมโดนคนเดียว
เฮ้ย ครับ
แต่ผมเลือกที่จะไม่ทิ้งลูกชายออกไปนอนกับแฟนเพราะว่า
เออ
ถ้าผมปล่อยเอาไว้ตรงนั้นผมกลัวจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกผม
ครับ เออ
แต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยไอ้ตำแหน่งที่เขาตายคือตำแหน่งริมนอกที่ผมไปนอนทับที่เขา
ครับ ครับ เออเออเออ
เสียชีวิตแล้วถึงเอาศพลงไปซ่อนใต้เตียง
ครับ อือหือไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากเธอคนนี้เสียไปแล้วเนี่ยมีมีผู้มาพักที่ห้องเนี้ยก่อนหน้าก่อนหน้าครอบครัวของหม่อมเนี่ยไม่รู้กี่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 รายนี่ผมไม่รู้นะ ไม่รู้นะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าก่อนหน้าหม่อมสมมติว่าเป็นครอบครัวหนึ่งสองสามสี่เคยมานอนแล้วเจอแบบหม่อมไหมกว่าจะมาถึงหม่อมแสดงว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ก็ยังคงอยู่ในห้องนี้ยังไม่ได้ไปไหน
ผมก็ไม่ตัดสินใจว่า
ครับ
ผมกลายเป็นความหลอนที่ไม่กล้าที่จะพักโรงแรมต่างจังหวัดอีกเลยครับ
อืม เหรอ
เวลาจะไปไหนก็จะแพลนว่ามีเพื่อนอยู่ที่ต่างจังหวัดมีญาติอยู่ตรงไหนไหมคือผมกลัวโรงแรมไปเลย
ครับ เออ เออ ครับ อือฮึ ตอนที่หม่อมนำเรื่องเนี้ย ตอนหลังจากที่กว่าจะหลับนี่ก็ไป ไปเช้าแล้วเนาะ ประมาณ เก้าโมงเช้า
ครับผม
แล้วก็งีบไปพักหนึ่งก่อนที่จะไปเที่ยวต่อตอนช่วงบ่าย
ครับผม
แล้วเลือกที่จะเล่าให้ลูกและเมียฟัง
ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยลูกและเมียมีความเห็นอย่างไรครับ
เออเขารู้ว่าผมเป็นคนที่เซนส์แรง
ครับ อืม
แต่ถ้าไม่เฮี้ยนหรือว่าไม่ไม่ไม่รุนแรงของไม่ไม่มีความรุนแรงของวิญญาณจริงๆผมจะเจอยากมาก
ครับ ครับ อืม อืม
ถ้าสิ่งที่ผมเล่านั้นคือว่าผมเจอด้วยตัวเองแสดงว่าชัวร์
ครับ อืม ครับ
แต่แฟนเขาก็ยืนยันว่าเขานอนหลับสบายดี
ไม่ได้รู้สึกอะไร
ลูก ก็นอนหลับสบายดี
เออ อะฮะ
กลายเป็นผมที่ต้องเผชิญกับความกลัวแล้วก็อดทนเพื่อที่จะให้ลูกกับแฟนได้พักผ่อน
แล้ว แล้วเด็กอะ แล้วเด็กอะ ตอนที่เราเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเนี่ย ผมมีลูกเหมือนกันหม่อม เอ่อเขากลัวไหม
โอ้โห
ตาม ตามที่คุณพ่อเล่า
โอ้โห
เขาไม่รู้ เขารู้สึกไงบ้างเด็กอะ
ถ้าผมเล่าให้ฟังในคืนนั้นหรือปลุกเขานะพี่
ครับ เออ ครับ
เชื่อเถอะคนในครอบครัวผมจะต้องตัดสินใจออกหมด
ครับ อืม
แล้วเราจะไปนอนที่ไหนเราจะนอนปั๊มเหรอเพราะผมยังไม่ได้นอนแล้วขับรถ
ครับ อืม เออ
เชื่อเถอะว่าต้องระเบิดออกทั้งห้องแน่ๆคือต้องไปแน่นอนเพราะเขา
ครับ เหรอ
ผมเป็นคนที่ว่าไม่ไม่โกหกเรื่องแบบนี้
ครับ เออ ๆ ๆ แล้วลูกเขาตกใจไหม ตอนที่คุณพ่อเล่าให้ฟังอะ
โอ้โหกลัวสุดขีดเลยครับแบบ
เหรอ
จริงๆผมไม่อยากถ่ายทอดให้ลูกฟังแต่ว่าผมเล่าระหว่างขับรถว่าเมื่อคืนพ่อเจอนะครับ
ครับ เออ เออ ๆ ๆ
เอ่อเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็ขอขมาท่านไปเดี๋ยวเรากลับไปเราก็ไปทำบุญกรวดน้ำให้แกนะ
อืม ครับ เออ ๆ ๆ ๆ เนี่ย สิ่งที่ผมสงสัยหม่อมว่าฟัง ก็คือแสดงว่าวิญญาณ ถ้าเขามีอยู่จริงหม่อม แสดงว่าเขาไม่ได้เลือกหลอกทุกคนถูกไหม ขณะที่นอน
ผมว่า
นอนอยู่ในห้องเดียวกัน เอาความเป็นจริงนะ ถ้าเขาจะหลอกหม่อม หลอกเมียหม่อม หลอกลูกหม่อม แสดงว่าเขา พลังเขาเนี่ยอาจจะไม่สามารถหลอกได้ทั้งหมดทุกคน เขาคงเลือก แสดงว่าวิญญาณเลือกที่จะหลอกใครสิ
คืออย่างนี้ครับความเข้าใจของผมนะครับพี่
ครับอืม ครับ
พี่ป๋อง
เออ
ผมเชื่อว่าเขาจะไม่หลอกคนที่บุกรุกสถานที่ของเขา
ครับ อืม
ที่ที่เขาเสียชีวิตและอยู่ประจำตรงนั้น
ครับ อืม
คนที่ถูกฆ่าตามความตามความเชื่อที่เคยฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่มาเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เขาจะเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นโดยที่ยังไม่ถึงคาด
ครับ ครับ
ต้องรอคนมารับ
อืม
ไป
ครับ
แล้วก็ต้องอยู่ประจำนะตรงนั้นเพราะว่าเขาจะมีเจ้าที่อีกทีหนึ่งที่ควบคุมวิญญาณไม่ให้ออกไปไหน
อืม ครับ ครับ
คุณต้องประจำอยู่ตรงนั้นห้ามขยับเขยื้อนพื้นที่ของคุณเท่าโรงสี่เหลี่ยมก็จะจะอยู่แค่โรงสี่เหลี่ยมนั้น
อืม อืม ครับ อืม นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติ สมมุติก่อนนะหม่อมนะ ถ้าคืนนั้นหม่อมไปนอนในตำแหน่งของภรรยา
ครับผม
แล้วภรรยามานอนในตำแหน่งของหม่อม
ครับผม
แสดงว่าอาจจะเป็นภรรยาของเราที่โดนหลอกก็ได้ถูกต้องไหม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่
โอ้
ผ
ยี
ผีไม่เลือกเซนส์วิญญาณไม่เลือกเซนส์
ครับ ครับ
เหมือนเราเป็นมนุษย์
เออ
ใครบุกรุกสถานที่เราเราจะต้องขับไล่เพราะมันเป็นที่ของเรา
ครับ โอ้แต่มันนอนเดี๋ยวนะแต่หม่อมนอนเบียดกับลูกเลยนะเตียงเดียวเพราะมันเตียงคู่ถูกไหมเตียงหนึ่งคือเมียนอน
เป็นเตียงคู่
อีกเตียงคือหม่อมกับลูกซึ่งซึ่งถ้าสลับที่กันสมมุติกันนะว่าถ้าหม่อมกับลูกสลับที่กันแสดงว่าลูกโดนดิ
ใช่ครับ ครับผม ชัวร์ครับผมว่าใครที่ไปนอนตรงที่ผมนอนคือตรงสถานที่เขาตายริมนอก
โอ้โห ครับ อ่าอ่า อ่า
ผมว่าตรงนั้น
ครับ
ไม่ว่าใครก็ต้องโดน
อืมเออ
เพราะว่าระหว่างที่ผมนอนแล้วเขาจิกเขาจิกเท้าเหยียบเตียงมาเหมือนคนไม่ได้เดินนะพี่เหมือนคนลอยๆ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
แต่เรามีความรู้สึกว่ามีคนกำลังเดิน
เออเออ
เข้ามาหยุดอยู่ที่บริเวณไหล่ผมแล้วจ้องมองผมอยู่
ครับ อือหือเนี่ยมันเป็นทฤษฎีหนึ่งคุณผู้ฟังหมอว่าเราคุยกันถึงเรื่องเรื่องผีกันมาเยอะนะเดี๋ยวว่าผีที่เราเจอเจอในโรงแรมเนี่ยนะครับผมสังเกตว่าเนี่ยเวลาถ้าสมมติว่าหนึ่งคนไปพักแล้วเจอยังเข้าใจแต่สมมุติว่าสองสามสี่ไปพักห้องเดียวกันสังเกตไหมฮะว่าหลายๆครั้งที่ผมเจอประสบการณ์แบบเนี้ยหม่อมคนเนี้ยเจอหม่อมเจอเนี่ยแต่ปรากฏว่าอีกสองคนสามคนไม่เจอเว้ยทั้งที่อยู่ห้องเดียวกันน่ะเฮ้ยแล้วทุกคนเวลาเจอเหตุการณ์เนี้ยแล้วก็ถามว่าเฮ้ยเมื่อคืนเองนอนเป็นไงบ้างเองเองเองเจอแบบข้าไหมวะไม่อะ
ครับ ครับ
นอนหลับสบายนอนหลับลึกไม่ได้ฝงไม่ได้ฝันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะแต่ไอคนที่โดนมันก็จะโดนแบบที่ที่หม่อมโดนเนี่ยโดนแบบโอ้โหขณะที่คนอีกสองคนมันจะเป็นเมียจะเป็นลูก
ครับ
กลับไม่รู้สึกกลับไม่รู้สึกรู้สากลับไม่รู้อะไรเลยนอนหลับสบายตื่นมา happy มีความสุขจนมารู้ตอนหลังว่าพ่อเจออะไรเมื่อคืนน่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
คืออย่างนี้นะครับพี่ป๋องแต่ก่อนผมมีความคิดว่าคนเราที่จะเจอดวงวิญญาณหรือพบเห็นคือในช่วงภวังค์
ครับ อืม ครับ เออ
กำลังจะหลับครึ่งหลับครึ่งตื่นมันเป็นช่วงที่วิญญาณมันสามารถสื่อหรือว่า
ครับ อืม
มาหากันได้
ครับ
แต่ผมเลิกความคิดนี้ตั้งแต่วันที่ผมไปอยู่โรงแรมนั้นเพราะแม้แต่ผมนั่งอิงหลังอยู่ที่เตียง
อืม ครับ
เจ๊แกยังโผล่หน้ามาครึ่งนึงหน้าดำปี
โอ้ ย
จ้องผมด้วยสายตาอาฆาตคือเหมือนจะไล่ผมออกไปให้ได้ไม่ยอมให้ผมอยู่ตรงนั้น
ครับ เออเออเออ ครับโอ้โห นี่ว่าฟังหม่อมผมก็ขนลุกตลอดเวลาเพราะอะไรว่าผมขนลุกตั้งแต่ตอนที่เขาขึ้นมาบนเตียงหนึ่งแล้วนะแล้วตอนที่ก็ปรากฏตัวให้หม่อมเห็นเหมือนเท้าเขาลอยอยู่อ่ะนอนอยู่งี้ว่าฟังหม่อมนอนอยู่ตรงนี้นะแล้วเราเห็นเท้าแล้วหม่อมไล่มาตั้งแต่เท้าที่ดำเล็บที่เขียวอ่ะแล้วจากเท้าขึ้นไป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 อ่ะแล้วก็เห็นแบบเป็นชุดที่เป็นเสื้อลายดอกลายดอกขาวแดงอะนะขึ้นไปแล้วตรงบริเวณ
ครับ ใช่ครับ ชุดนอนขาวดอกแดง
เออ แล้วก็ตรงหน้าอกเหมือนกับมีรอยเลือดเกะกระเปรอะอะไรไปหมดนึกออกป่ะแล้วก็เห็นเขายืนโอ้โหคือเรานึกว่าถ้าเรานอนแล้วเราแหงนขึ้นไปมองแล้วเจอแบบเนี้ย
ถูกต้องครับ
เฮ้ยแล้วเท่านั้นไม่พอยังมาเห็นตรงห้องน้ำซึ่งเหมือนกับเขาอยู่ในห้องน้ำแล้วโผล่มาครึ่งหน้าครับเหมือนโผล่มาครึ่งหน้า หูย ตาย โอ้ตาย
ผมมีความรู้สึกว่าเขาคงจะว่า
ครับ
เรามาแย่งที่นอนเขาเขาจะต้อง
อืมครับ
วนเวียนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
ไม่สามารถที่จะมานอนร่วมทับกับเราได้คุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นคนนะฮะ
ครับ อืม ๆ ครับ เออ
ฉันจะนอนที่ของฉัน
ครับ เออแกเป็นใครเออ
ฉันไม่เบียดกับใครมึงออกไป
ใช่ แกเป็นใครมานอนทับที่ฉันทำไม แกออกไป มึงออกไป
ที่กู
ที่กู โอ้โฮ
พูดกับผมอย่างนี้สองครั้งนะฮะ
ครับ โอ๊ย หม่อมเอ๊ย คุณผู้ฟังจ๋า โอ้โฮ แต่ละเรื่องคืนนี้นี่หนักในหนักเลยครับ ถ้าคนไหนนึกภาพตามนะว่าฟังนะ คือ ผมผม
ขนลุก
เออ ขนลุก ผมอะ ผมอะอิน อินกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นใน ในโรงแรมมาก เพราะว่าในช่วงหนึ่งที่ที่เป็นช่วงเราต้องไปตะลอนทำงานตามต่างจังหวัดอะ
ครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งครับหม่อม อ่า ถ้าไม่ใช่บ้านผมนะ นะครับ ผมก็ไม่กล้านอนคนเดียวเหมือนกัน โดยเฉพาะโรงแรมต่างจังหวัดเนี่ย ต่อให้เป็นโรงแรมจะหรูไม่หรูไม่รู้อะ แต่ให้นอนคนเดียวผม ผมทำใจไม่ได้ว่ะ พูดตรงๆผมทำใจไม่ได้ผมทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้จริงครับ ทำใจไม่ได้จริงครับ
ไม่ว่าคุณจะเปิดไฟเปิดทีวีเปิดอะไรก็ไม่รู้ แต่ให้นอนคนเดียวยังไงก็ไม่ได้ ผมจะจินตนาการจะนึกไปเรื่อย จะยิ่งอะไรแบบยิ่งพอทำรายการผีนะ มันจะนึกไปโอ้โหมากมายร้อยแปด นึกออกปะคือแบบมันต้องมีมันต้องเจอมันต้องอะไรไม่รู้อะ นึกไปไปหมดอะ ฉันไม่ได้นอนคนเดียวไม่ได้
ซึ่ง ซึ่งผมรู้ว่าพี่ป๋องเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีแต่ทำรายการผี
ครับ ครับ ผมชอบฟังอะ
ยิ่งยิ่ง แล้วจะเป็นคนที่มีมโนภาพที่เก่งมาก
ครับ ครับ <chuckles> ผมชอบฟัง พอฟังแล้วมันก็ มันก็จินตนาการไปเรื่อยนึกออกไหม แล้วส่วนตัวผมเชื่อว่ามันมันมีอยู่แล้วไง
ครับผม
ตามที่พักตามโรงแรม
อื
เพียงแต่ว่าใครจะมีดวงที่ไปสมพงษ์หรือไปจูนติดกับเขาอะ
ม
โอ้โฮ
จริงๆแล้วผมเนี่ยไม่อยากมีเซนส์ด้านนี้นะฮะ
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วผมจะไม่เจออะไรเลยในชีวิตผมนอนโรงแรมมามากเลยนะครับ
ครับ อืม
ครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต
ครับ
แล้วผมก็ตัดสินใจแบบพี่ป๋องเลยครับผมจะไม่นอนโรงแรมหรือที่พักไหนคนเดียวอีกเด็ดขาด
เออ ครับ อืม โอ้โฮ โอ๊ย ไปหาเรื่องอะไรแบบนี้มาเล่าให้พี่ให้แฟนรายการฟังอีกนะหม่อมนะ พี่สนุกพี่ชอบ เนี่ยในใจขออนุญาตนะในใจเหมือนร้ายนะ
ได้ครับพี่ป๋อง
ในใจนะ ใน ในใจเหมือนร้ายนะ
ครับ
แอบแช่งไว้ <chuckles> ขอให้หม่อม ขอให้หม่อมมันไปเจออีก ขอให้หม่อมไป ไปเจอเรื่อง
อ๋อพี่ป๋อง
ครับ
โอ้โห
<laughs>
ผมเป็นเอฟ
ครับ
ซี พี่ป๋องอย่างสุดขีดเลยนะครับเมื่อครั้งก่อนที่เอ่อ
ครับ เออ ครับ
จะได้ถ่ายทอดเรื่องของเกี่ยวกับคาเฟ่นี้ผีดุให้กับ
เออ ครับ
คุณตั้ม
อา อือฮึ
รถกฎหมายฟังก็คือเหตุเหตุการณ์วันที่สี่คือผมโทรมาตั้งแต่วันที่สามที่พี่ป๋องจัดกับคุณเก่ง
ครับ อืม ครับ อืม
ผลปรากฏว่าโทรเข้าไปแล้วคิวเต็ม
ครับ
ผลปรากฏว่าได้ย้ายมาเจอวันคุณตั้มโอ้ก็คุณตั้มก็โอเคเป็นพิธีกรที่ยอดเยี่ยมมากเช่นเดียวกับพี่ป๋องเลย
เก่ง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 เด็กๆรุ่นนี้เขาเก่งหมดทุกคนแหละครับเออต้องบอกว่าผมมาโชคดีที่มีน้องๆแต่ละคนเนี่ยเขาเก่งแล้วก็มีความสามารถอือหือ
โอ้โห ครับผมแต่เหตุการณ์ที่เล่าให้คุณตั้มวันนั้นฟังเกิดเหตุการณ์ระหว่างการเล่ามากมายแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลเยอะ
โอ้ ครับ ทำไมอ่ะ มีอะไรอ่ะ
มันเกิดเหตุการณ์มากมายเลยครับก็คือมีเสียงนู่นเสียงนี่โดยที่ผมอยู่คนเดียว
เหรอ
มันแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นผมก็โทรไปหาที่รายการหลังจากวันนั้นนะครับก็คือนั้นผมไม่กล้าเล่า
ครับ เออ ครับ
หลังจากเหตุการณ์นั้นผมก็โทรไปเล่าให้คุณตั้มฟังว่าผมเอาบุหรี่ไปวาง
เออ ครับ
ให้พี่เขาที่เสียชีวิตที่มาเล่าถ่ายทอดในรายการ
อืม อืม
ผลปรากฏว่าบุหรี่มันไหม้หมดจนถึงฟองน้ำแบบในระยะเวลาไม่ถึงสองนาที
ครับ เหรอ
หมาเห่าหอน
เออ
ผมก็เลยตัดสินใจรีบปิดบ้านเข้านอนคุมโปงคือ
ครับ
แล้วก็สัญญากับพี่คนที่เสียชีวิตที่ผมเอามาถ่ายทอดในรายการว่ายกมือพนมบอกแกว่าผมจะไม่ถ่ายทอดให้สู่คนส่วนมากฟังอีกแล้วนะพี่
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ขออนุญาตรายการ
อื
The Shock
ม
รายการเดียวนะ
ครับโอ้ย
แต่ส่วนพี่ๆจะเอาไปถ่ายทอดกันต่อยังไงผมก็บอกกับคุณตั้มไปว่า
ครับ เออ ครับ
เออก็บอกแกหน่อยละกันผมถือว่าเป็นความบันเทิงให้กับ
อืม ครับ
เพื่อนๆ ในรายการได้รับรู้แล้วก็ได้รับประสบการณ์ไป
อื ม ครับเออ
เท่านั้นเองครับพี่ป๋อง
เดี๋ยวนะผมขออนุญาตด้านนอกเอ่อเจ้าพังพี่เก่งฮะอยากรู้เลยวันนั้นที่ที่มาเล่ากับพี่ตั้มเรื่องอะไรอ่ะผมอยากจะได้ไปฟังไปฟังย้อนหลังอะอยากฟังด้วย
เอ่อ คาเฟ่นี้ผีดุครับ เหตุเอ่อวันที่สี่พฤษภาคม
คาเฟ่นี้ผีดุ
ที่ผ่านมา
คาเฟ่นี้ผีดุวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมานะวันนั้นตั้มจัดนะอ๋อนี่นี่นี่
ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
คาเฟ่ผีดุนี่ไงนี่ไงคาเฟ่ผีดุ
ครับใช่ครับ
โอ้
ครับผม
เรื่องของหม่อม ที่เล่าไว้โอ้โหแล้วไอ้ตั้มหน้าเหวอเลยอ่ะอือหือครับเออเดี๋ยวจะกลับไปฟังย้อนหลังฮะ
ใช่ครับ ตอนนั้นก็เคย สองปีที่แล้วกับพี่ป๋องก็เป็นชีวิตคนกลางคืนเกี่ยวกับสถานที่ร้านอาหารในลาดกระบัง
ครับ อืม ครับ เออ
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวจะกลับไปฟังย้อนหลังเลยครับนะฮะ
ครับผมครับผมพี่ป๋อง
เรื่องคาเฟ่ผีดุที่เล่ากับกับกับตั้มไว้นะได้เลย
ครับผม
ยังไงขอบคุณมากนะหม่อมนะ
ขอบคุณพี่ป๋องครับ
ขอบพระคุณมากดูแลสุขภาพแล้วขอให้รอดปลอดภัยจากโควิดนะครับ
เช่นกันครับพี่ป๋องขอให้พี่ป๋องปลอดภัยแล้วก็เพื่อนๆในรายการทั้งแฟนคลับทั้งผู้ฟังทั้งหลายปลอดภัยและรอดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะครับสาธุ
ครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับเช่นเดียวกันครับมีความสุขครับ
ครับผม
happy สวัสดีคัรับ
คร บ สวัสดีครับพี่ป๋อง
สวัสดีครับ